ไม่ได้เล่นการเมืองเพื่อตัวเองครับ ผมกำลังจะทำเพื่อประเทศชาติของผม มันจะเจ็บปวดมากถ้าผมต้องพาโจรเข้าสภานะ คุณไปดูสสหลายคนตอนแม่งอยากได้คะแนนจากประชาชนมันก็ให้สัญญาแต่พอมันได้เป็นสสไปแล้วมันไม่เคยรักษาสัญญากับประชาชนเลยคุณยังรับได้กับสสแบบนี้เหรอวะ นี่จุดขายพรรคก็มีมาร์คกับพลเอกรังษีนี่แหละ แต่ต้อง ให้คนเชื่อ ว่ามาร์คกับรังสีจะไม่มีวันทรยศประชาชน คุณทำได้เนี่ยพวกคุณต้องมาควบคุมผมนะ บอกถ้าคุณไม่อย่างนั้นคุณไม่อย่างนี้คุณไม่เลือกนะอะไรเงี้ย ผมจะทำงานง่ายแล้วใช่ไหมเพราะเราต้องเอาที่ตั้ง เราต้องไปในทิศทางที่ประชาชนเรียกร้องไม่ใช่ไปในทิศทางที่นายทุนเรียกร้องนะ คุณดูทุกพรรควันนี้มันเป๋ไปตามนายทุนน่ะนายทุนสั่งมันเลี้ยวซ้ายมันก็เลี้ยวซ้ายแต่มันไม่เลี้ยวตามประชาชน วันนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนคุณเห็นมีพรรคไหนมันสนใจความทุกข์ประชาชนบ้าง มันสนใจแต่ความทุกข์ของเจ้าของพรรค ใช่ไหมคุณดูดิวันนี้มีใครสู้เพื่อความทุกข์ประชาชนบ้างมีใครกล้าปฏิรูปปลดผบ.ตร.บ้าง ทุกคนกลัวสูญเสียอำนาจ แต่คุณไม่ดูเลยวันนี้ประชาชนเดือดร้อนจากพฤติกรรมของตำรวจมากน้อยขนาดไหนไม่มีใครกล้า กลัว เห็นไหมแล้วคุณจะไปหวังประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ไงวันนี้เราต้องมีผู้นำแบบสีจิ้นผิง ทุจริตต้องประหาร นักการเมืองออกข้าราชการผิดต้องไล่ออกไอ้สัตว์ไม่ใช่ ภาคทันคุย รู้ว่า พนักงานสอบสวนในคดีของ บกพร่องในหน้าที่ โดนภาคทัน หนึ่งคนโดนภาคทันหนึ่งคนโดนว่ากล่าวตักเตือนต้องไล่ออก แต่คุณดูดิครับไอ้ผบ.ตร.วันนี้ เขาด่าตำรวจทั้งคม ยังมาถามหาหลักฐานโถ่ไอ้เฮ้ย ถ้ามึงยังถามหาหลักฐานก็ไม่ต้องทำแล้ว คุณนั่นเลยต้องไปหาหลักฐาน ในเมื่อมันมีเบาะแสคุณต้องไปหาหลักฐาน คุณไม่ใช่มาถามหาหลักฐานในประชาชน วันนี้ประชาชนก็ชี้เบาะแสให้แล้ว ว่าถ้ามีผบ.ตร.แบบนี้ก็ชิบหายแล้วกับตำรวจ ถ้าผมเป็นนายกวันนี้ผบ.ตร.แม่งกระเด็นละ มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะประชาชนกำลังเสื่อมศรัทธา คุณยังปกป้องตำรวจอีก แต่คุณไม่เคยแคร์ความรู้สึกประชาชนน่ะโอ้ยอย่างนี้ตาย ผมงงมากเลยวันนี้นะยิ่งมีกกตรเนี่ยเถียงแทนตำรวจแทนที่มึงจะฟังเลย แล้วไปกดดันผบ.ตร.ไม่ใช่มากดดันคนให้เบาะแสไอ้ชิบหายแค่นี้ก็บาลัยแล้วประเทศนี้ ผมนึกบอกไงว่าถ้าไม่แลนสไลด์นะทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วก็เสียเวลาผมเปล่าๆผมไม่อยากจะช้ำใจ 2-3 รอบ รอบนี้ถ้าไม่ชนะก็แพ้แม่งไปเลย ใช่ไหม ผมแก่แล้วนะเว้ยยาแม่งกูก็เหลือเวลาให้กูไปเที่ยวมั่งมึงจะให้กูเสียสละเพื่อชาติตลอดมันดีไหมประชาชนในขณะประชาชนไม่มีใครยอมเสียสละเลยมีแต่เรียกร้อง แต่มาร์คพิบูลมึงต้องเสียสละนะมึงก็ต้องไปตรวจด่านนะมึงจะต้องกันนี้ถามว่ามันเป็นหน้าที่ของกูคนเดียวหรือไงวะมันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนไม่ใช่เหรอ กูงงกับตรรกะของผู้บริหารบ้านเมืองประเทศนี้มากเลยมีปัญหาจากนี้มึงจะแก้ไขเสือกแก้ตัวพ่องตาย ผมเป็นคนพูดไม่เพราะนะ คันคอ พูดเพราะๆเจ็บคอ คุณดูผู้บริหารประเทศนี้มันพูดเหมือนประชาชนเป็นควายเลยนะคุณไม่รู้ตัวว่าเขามองคุณเป็นควายเขาไม่มองคุณเป็นคนกันนะ ถ้าไม่มีคนอย่างผมเนี่ยนะใครจะพูดแทนคุณได้ คุณกล้าพูดกันเองหรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้ผมเป็นตัวแทนคุณคุณก็มาหนุนผมดิ ไม่ให้ผมต่อสู้อย่างเดียวได้แบบนี้ ผมเจอมาแล้วไง กูสู้เพื่อประชาชนแต่ถึงเวลากูแม่งยืนอยู่หน้าศาลคนเดียวกับลูกกับเมียกู ประชาชนก็ทิ้งกู พอมีคนใหม่มึงก็ทิ้งกูอีก ฉะนั้นวันนี้ ไม่ได้แล้ว ถ้าจะไปต้องไปด้วยกัน ถ้าไม่มีใครไปกับผมกูก็ไม่ไปเหมือนกัน ใช่ป่ะไม่งั้นผมแก้ปัญหาไม่ได้แต่ประชาชนไม่เอากับผม กูยืนยันว่าภายใน 2-3 วันนี้ยอดผู้ติดตามไม่ขึ้นเงินบริจาคไม่มาให้พรรคกูลาออกแน่นอนผมยืนยันว่าผมลาออกแน่นอน เพราะวันนี้พรรคไปมีกระแสของพรรคเองแล้วแต่ถ้ากระแสของมาร์คช่วยพรรคไม่ได้กูไม่ไปต่อแล้ว กูจะขอหยุดแล้วกูเหนื่อย เอาจริง ทุกคนจำคำพูดเอาไว้นะผมไม่ได้ขู่นะเว้ย ผมเป็นคนจริงคนหนึ่ง ผมไม่อยากให้ใครมาตราหน้าผมว่าเป็นคนขี้ขลาด มึงอยากเป็นสสมึงอยากเป็นนักการเมืองกูไม่ได้อยากกูอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้น ถ้าพลเอกรังษี ไม่ยอมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งผมจะเป็นเอง ถ้าผมไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งกูก็ไม่ไปเหมือนกัน มันต้องเอาคนที่คะแนนสูงไว้ข้างบน ไม่ใช่เอาคนคะแนนต่ำไว้ข้างบนแล้วเอาคนคะแนนสูงไว้ข้างล่าง ผมรู้สึก ผมแคร์ความรู้สึกของคนเลือกผมนะ ผมไม่อยากเขารู้สึกว่าไอ้มาร์คแม่งถูกหลอกใช้ก็ผมฟังคำพูดนี้จนกูเซ็งอ่ะกดดัน พลเอกรังษีเบอร์หนึ่งมาร์คเบอร์สองใครมีคะแนนเบอร์สามเบอร์สี่ไล่มาแบบนี้ อย่างน้อยให้เกียรติประชาชนผู้เลือกลงคะแนนหน่อย เอาชัวร์ไม่เสี่ยง นะ ผมจะได้พ้นเวรพ้นกรรมสักที อ้าวเห็นด้วยไหม ผมไม่อยากหลอกประชาชนอ่ะ ผมรู้สึกวันนี้หลายคน ถามคำถามที่ผมตอบไม่ได้อยู่ผมก็ตอบคุณไม่ได้จริงผมยังไม่รู้อะไรเลยก็ทำให้ดีที่สุด เอาตามนี้เนาะจะได้ ปลดล็อกชีวิต ไม่งั้นแม่งก็กักอยู่นี่นะ คนทำงานใครคือคนทำงาน คุณรู้ได้ไงว่าทำงานเห็นไหม ไม่มีใครรู้ ถ้าผมไฟไม่ถึงผมก็ปิดสวิตช์ตัวเอง วันนี้ที่สิ่งที่ผมแคร์อยู่คือครอบครัวผมนะ ผมไม่อยากให้ลูกผมผิดหวังในตัวผม ผมอยากให้ลูกผมภูมิใจในตัวพ่อ โอ้ดูดิพ่อโอ้คนแม่งอยู่กับพ่อเพียบเลยแต่วันนี้พ่อหลงตัวเองอ่ะวันนี้แฟนคลับพ่อไม่เหลือแล้วนะ สมัยก่อนพ่อไปลุยไปเสี่ยงคดีแทนเขาเขาก็เชียร์พ่อคนดูพ่อทีเป็นเยอะแยะแต่ตอนนี้คนดูพ่อมีอยู่นิดเดียวพ่อจะหลงตัวเองจริงบางทีลูกครอบครัวเนี่ยเป็นกระจกเงาที่ดี ถ้าเราไม่ฟังคนในครอบครัวเนี่ยเราฟังคนนอกมากๆเนี่ยนะ ครอบครัวพังพินาศ เฮ้ยไม่ได้งอนคุณจะเข้าใจผิด ผมต้องการชนะ ผมไม่ต้องการแพ้เลือกตั้ง ผมอยากให้ประชาชนชนะไปกับผมนะผมไม่อยากชนะเลือกตั้งแค่คนเดียว เป็นรัฐมนตรีโชว์ผลงานได้ก่อนเป็นไปไม่ได้เลยครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสส แค่ 20-30 คนนะครับ ไม่มีใครเลือกเราร่วมรัฐบาลหรอก เขาไม่กลัวผม <laughs> ใครจะมาชวนเราร่วมรัฐบาลนะถ้าเรามีอยู่10 เสียงไงพรรคนี้แม่งโคตรอันตรายเลยมันพร้อมที่จะ คว่ำรัฐบาลนะ เขาต้องเลือกคนที่เชื่อฟังง่ายควบคุมได้ดิ ใครจะเลือกพรรคที่ควบคุมไม่ได้ล่ะ ฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งไปคิดถึงเลยเป็นรัฐมนตรีผมไม่เชื่อหรอกว่าเราจะได้เป็นรัฐมนตรี ผมเชื่อนะว่าเราเนี่ยโอกาสจะเป็นรัฐบาลน้อยมากเลยถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเสียงข้างมาก เขาก็จะเลือกเอาเฉพาะคนที่ไปกับเขาได้นะพวกคุณเลิกเพ้อเจ้อ ถ้าไม่แลนสไลด์นะผมไม่มีทางได้เป็นรัฐมนตรี ถ้าเป็นพรรคเล็กๆคุณลืมไม่ได้เลยครับการเลือกร่วมรัฐบาลพรรคนี้ยาก ไม่มีใครกล้าดึงก็ไปร่วมรัฐบาลหรอก นะเลิกเพ้อเจ้อ ฉะนั้นคนในพรรคหลายคนเนี่ย นะครับเขาอาจจะหวังแค่ได้เป็นสสนะ แต่ผมหวังว่าเฮ้ยต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นนะมันถึงจะแก้ปัญหาประชาชนได้ แต่จะมีกี่คนเขาคิดแบบผมอ่ะ เฮ้ยถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล เราไม่เอานะ บางทีพวกคุณเอาเนี่ยคุณฟังผมช้าๆนะ หลายอย่างคุณลองตั้งคำถามตัวเองคุณกำลังมโนไปเองหรือเปล่า คุณต้องถามว่านี่มันความจริงหรือความฝัน สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ตัวนี้มันเป็นความจริงหรือความฝัน ผมเคยมีความฝันมาแล้วไงแล้ววันนี้ผมมาฝันเปียกไปแล้ว ใช่ป่ะ วันนี้เราสู้กับโอ้โหแม่ง คู่ต่อสู้เขี้ยวลากดิน มาพร้อมทั้ง กระสุนมีทั้งหัวคะแนนไอเราวันนี้แม่งปลุกกระแสประชาชนยังปลุกไม่ค่อยขึ้นเลย คุณเชื่อได้ไงว่าเดี๋ยวจะเลือกให้กูเลือกมันพอเปล่าที่เราจะได้เป็นรัฐบาลมันพอหรือเปล่า คุณคิดว่าเรามีเสียงมากพอจะเป็นรัฐบาลจริงหรือเปล่า หรือแค่มีสส30 คนผมว่ายังไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เราทำงานกันได้แล้วนะ อย่าเชียร์อย่างเดียวผมต้องการคนช่วยผมไม่ต้องการกองเชียร์ละกองเชียร์ก็มีขนาดนี้มันไม่สามารถชนะวันนี้ทุกคนต้องรวมพลังกัน สร้างให้พรรคเศรษฐกิจเป็นพรรคของประชาชนเป็นของคนไทยทุกคนไม่ใช่พรรคของคนใดคนหนึ่งหรือคณะใดคณะหนึ่ง ดังนั้นอยากได้แลนสไลด์ครับ นะ ไม่อยากได้พรรคที่น้ำลายท่วมหัว ขนาดใช่ทุนผู้ถูก นะครับถ้ามีคนมาใช้สิทธิ์40 ล้านคนนี่หมายถึง400,000 ต่อ1ปาร์ตี้ลิสต์ ต้องได้4 ล้านนะคุณว่ามันง่ายไหมล่ะ4 ล้าน ต่อ10 คนอ่ะคุณว่ามันง่ายเหรอแล้วถ้าประชาชนยังเป็นแบบนี้นะ ผมไม่เชื่อ ผมยังไม่เชื่อ4 ถึง 5 แสนต่อ1 สส คุณพูดถูก ผมชอบฟังความจริงผมไม่ชอบฟังคำสรรเสริญเยินยอ ใช่ไหมเพื่อไทยเขาไปกราบสนธิเพื่อให้ช่วยเชียร์ไหม เขายอมสงบศึกเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ตระกูลชินวัตรละอาจจะเป็นไปได้นะ ที่คุณสนธิอาจจะหันมาเชียร์เพื่อไทยเพราะว่า พรรคเขาบอกเขาไม่ใช่ ชินวัตรแล้วนะ ไม่ใช่พรรคของทักษิณแล้วนะวันนี้เป็นพรรคของจุลพันธ์ใช่ไหม อาจไม่แน่นะไม่เล่นไป นี่แหละคือการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ทุกคนพร้อมจะแปรเปลี่ยนไปตามผลประโยชน์ แต่ผม เอาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งไง ผมจึงมั่นใจว่าผมซื้อไม่ได้ ดังนั้นคุณมั่นใจตัวผมไหมเนี่ย ผมถามหน่อยเชื่อมั่นในตัวผมไหม